สวัสดีค่ะ ชีวิตในนอร์เวย์วันนี้ก็จะมาทำทอดมันไก่สไตล์ของเราเอง อยู่ต่างประเทศอยากกินอะไรก็ต้องทำเองนะคะ เริ่มแรก เนื้อไก่บด พริกแกง ผงนัวของนอร์เวย์ พริกไทยป่น ผงฟู ไข่ไก่ ผสมให้ทุกอย่างรวมกันนะคะ ส่วนผสมต่างๆแล้วแต่ชอบนะคะว่าจะใส่มากน้อยนะคะ และเราจะใส่ตะไคร้ไปด้วยนะคะ อันนี้คือชอบส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเคยทำใส่ตะไคร้แล้วหอม และรสชาติอร่อยค่ะ เป็นสมุนไพรด้วยนะคะใส่ตามต้องการนะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะพักนะคะ ไว้ในตู้เย็นประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนที่จะเอามาทอดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ